ปรากฏตัวแบบสร้างปรากฏการณ์ให้โลกโซเชียลที่แท้ทรูสำหรับ พีพี บิวกิ้น นนทนนท์ Three Man Down 4 พรีเซนเตอร์รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy และ Honda Lead ถือเป็นการรวมตัวของศิลปินที่ดึงดูดแฟนๆ อย่างล้นหลาม มาร่วมจอยกันในอีเวนต์อินเทรนด์อย่างติด Trend Fest จากไทยฮอนด้าผู้นำเทรนด์แฟชั่น AT ที่ขนกิจกรรมฮิตติดเทรนด์มาให้ผู้ร่วมงานได้ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลกันแบบสุดมัน งานนี้มีทั้งความสนุกและเสียงกรี๊ดสนั่นลั่นสยามสแควร์กันเลยทีเดียวสำหรับคนที่พลาดงานนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะงานติด Trend Fest ยังมีจัดขึ้นอีก 3 จังหวัด คือเชียงใหม่ หาดใหญ่ พัทยา พร้อมไปสร้างความสนุกให้วัยรุ่นอินเทรนด์ทุกคน
Honda นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะให้แบรนด์ Honda
เอาละฮะ
เป็นอันดับหนึ่งของรถจักรยานยนต์แฟชั่น
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ
AT นะคะ
BK แล้วก็ PP นะครับผม
วันนี้ Honda Scoopy นะคะกับ Honda Lead
ศิลปินท่านต่อไป
125 ก็เลยขอจัดงานนะคะฮิตติดเทรนด์นะคะกลางสยามที่ชื่อว่าติด
ใครทราบบ้างว่าคือใคร
Trend Fest นะคะเป็นการนำเอาเทรนด์ฮิตทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
เฮ้ยเก่งเก่ง ไม่รู้ใช่ไหม
รถจักรยานยนต์แฟชั่นเสื้อผ้าดนตรีนะคะมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็งานติด
เราต้องทำเป็นไม่รู้ไปก่อน ใครอ่ะ
Trend Fest เนี่ยนะคะ จะมีไปทั่วประเทศเลยนะคะหลังจากที่มีที่สยามสแควร์นี้แล้วนะคะก็จะมีที่เชียงใหม่นะคะ
ใครนะ เดี๋ยวพี่ใบ้ให้แล้วกัน คนนี้เนี่ยเขาเป็น ศิลปินที่อยู่ในวงการมา
สงขลาแล้วก็พัทยาก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะได้
มากกว่า10 ปี
เจอกันนะคะ ก็ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Honda Motorcycle Thailand นะคะ
นึกออกไหมพอนึกออกไหม
นอกจากนั้นในวันนี้นะคะเราก็ยัง
อะไรนะ
collab นะคะกับแบรนด์
เขาชนะเวทีประกวดหรือเปล่า
Colors Culture นะคะ ซึ่งเป็น
หรือเปล่านะ
แบรนด์ที่ทำโดยน้องพีพีนะคะในการดีไซน์
ชนะ
Limited Edition นะคะ ตัว Honda Scoopy นะคะ
ชื่อขึ้นต้นด้วย
100 คันนะคะ แล้วก็ทำคอลเลกชันเสื้อผ้าพิเศษด้วยก็อยากให้เข้าไปติดตามกันนะคะก็รับรองว่าพิเศษแน่
นอหนู เฮ้ยมัน เริ่มใกล้นะทุกคนเริ่มใกล้เคียงนะ
ๆค่ะ
ค่ะในจังหวัดอื่นก็คือว่าศิลปินก็จะแตกต่างกันออกไป
และเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาที่
จังหวัดอื่นนะคะ ก็ศิลปินจะแตกต่างกันไปแต่ว่าที่นี่นะคะที่สยามเนี่ยเรา
พารากอนด้วยวันนั้นใครอยู่ที่นั่นบ้าง ผมอยู่
kick off ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็รวมพรีเซนเตอร์ทั้งหมดเลย
ผมไป
ไม่ว่าจะเป็น PP Bilkin
สนุกมาก แล้วก็ มีความหวาดเสียวเหมือนกัน
Three Man Down แล้วก็น้องนนท์นะคะ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆจะเป็นใครยังไงก็ฝากไปติดตามกันต่อไปค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยจะโหนตัวเองอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือน
เรียกได้ว่าทุกจังหวัดนี้เรามีเซอร์ไพรส์ทุกจังหวัดเลยใช่ไหม
ทางเลื่อนอ่ะ เขาเรียกว่าทางเลื่อนไหม
แน่นอนค่ะ
คะจะมี
แล้วก็งานนะคะที่เราจะยกไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะจัดเต็มแบบนี้
อะไรนะฮะ สลิงมันจะมีสลิง
เป็นที่ที่น้องๆทุกคนนะคะใน
เลื่อนไปเลื่อนมาตลอดเวลาเลย
Gen Z เนี่ยสามารถที่จะไป create content ไม่ว่าจะเป็นดนตรี
นะฮะ ผ่านไปแล้วอุ้ย ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้น
แฟชั่นนะคะหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆ
ป้ายข้างหลังตรงนั้น
ได้ก็อยากขอเชิญชวนน้องๆทุกคนไปเจอกันตามจังหวัดที่ได้กล่าวไปด้วยค่ะ
มันชื่อของเขาหรือเปล่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
ก็ถ้าสมมติไปนะคะอย่าลืมนะคะ
หรือว่าอะไรคุณชี้ตรงไหนฮะ
ไปถ่ายรูปนะคะกับซุ้มของบูธนะคะของน้องพีพีนะคะ Colors Culture นะคะ
ครับ มีเหรออะไรมีป้ายอยู่ บนฟ้าเหรอคุณคนนี้
ที่เป็นรถ Limited Edition Honda Scoopy ที่มีอยู่เพียง100 คันเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมไปจองกันนะคะ
ยังไม่มีเกินไป
ก็ยังไงเจอกันค่ะ
ไหนอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็งานวันนี้นะครับสำหรับ ติดเทรนด์ Fest ครับผมของทาง
ติดเทรนด์เฟส
Honda ครับก็จะรวมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแฟชั่นอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะว่าจริงๆ
แฟชั่น
Honda ก็มีทั้งตัว Scoopy แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ก็คืออะไร
รู้กันหรือเปล่าเนี่ย
อีกตัวหนึงคือสกูปี้เนี่ยจะเป็นแฟชั่น อีกตัวหนึงจะเป็นแบบตัวมินิมอล
อ่า
ความพิเศษใช่ไหมครับ พูดถึง Color Culture ก่อนละกัน
อ่า
ขายของก่อนก็ได้มีทางการ collab ครับผม Color Culture กับทาง Honda นะครับ ก็จะเป็นออกคอลเลกชันพิเศษทั้ง 2 ลายเลยก็คือเป็นตัวแฟชั่นนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นมินิมอลด้วยครับผม
ครับ
มีทั้งเสื้อแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็สามารถติดตามแล้วก็ ติดตามตัวมอเตอร์ไซค์แล้วก็คอลเลกชันนี้ได้นะครับผมกับทาง Honda ครับ
ครับก็มีมุมถ่ายรูปมากมายเลยเนาะติด Trend Fest แบบมีบูธเล็กๆน้อยๆนะมันก็จะเป็นแบบอย่างที่พี่บอกนะเรื่องของแฟชั่นแล้วก็อะไรที่มันแบบ
ครับ คือจริงๆแบบเหมือนแบบ trendy ใช่
trendy มีความแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้ผมว่ามันก็เหมาะกับคนยุคใหม่คนยุคใหม่
เหมือนแบบทาง Honda เนี่ยเขาแบบมัดรวมเทรนด์ต่างๆเนี่ยมาไว้ในนี้ครบจบที่เดียวแน่นอนครับ
ครับ ถูกต้องครับ ก็ใครที่ อยาก เป็นคนเก๋ก็ต้องมาที่นี่นะเพราะที่นี่มันแบบเก๋แล้วก็แฟชั่นอย่างพีพีก็มาเปิดบูธ Color Culture กันใครว่างก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ
ครับครับยังไงก็ฝากงานติด Trend Fest นะครับของทาง Honda ไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถมากันได้ที่นี่นะครับผมสยามสแควร์ครับก็ที่จริงๆก็จะ
ครับ
move ไปหลาย ๆ ที่ครับผมก็อีกที่หนึ่งของเราก็จะเป็นที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับผมอาทิตย์หน้าครับ
ใช่ครับ แล้วก็ที่จังหวัดอื่นๆก็ยังมีพี่ๆศิลปินคนอื่นมาอีก
ใช่ครับ
แบบมากมายหลากหลายสงขลาอะไรจังหวัดอื่น
ใช่ครับ ก็ที่จริงมีทางตัวแบรนด์ของพี่เองที่ได้ออกแบบร่วมกับทาง Honda ครับผมก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าจะมี2ลายนะครับจะเป็นตัวแบบ
ครับ
colorful หน่อยแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น minimal หน่อย
ครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ collaboration ด้วยครับ
ครับ
ข้างหน้าแอบสบตาแบบ
โดยรวมแบบคนเยอะมากครับ คนเยอะมากแล้วก็ทุกคนแบบสนุกเต็มที่อะไรเงี้ยก็
ครับ ขอเป๊ปซี่หน่อย
จริงๆ ก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าแฟนๆของหลายๆศิลปินมากันอย่างตั้งใจนอกเหนือจาก
ได้ เป๊ปซี่ฮะเดี๋ยวผมเดินไปเป๊ปซี่ก่อน
แฟนๆของนนท์เองแฟนของพีพีบิวกิ้นใช่ไหม
นะผมจะมาแจกข้างหน้าก่อน
Three Man Down ครับทุกคนก็แบบ อยากจะมาสนุกอ่ะเราเห็นถึง energy เหล่านั้นได้ถึงแม้ว่าเขาจะมาร้องแต่เช้า
ขอเดินออกไปก่อนนะ
แล้วก็
คนเราก็ต้องพูดจริงทำจริง
ในมุมของผมก็คือโชว์ให้ดีที่สุดอะให้ตอบแทนความตั้งใจนั้นอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงๆ
ปึ๊บปั๊บ
Honda Lead ครับ ตัวนี้ครับ Live a Minimal Life ครับก็จริงๆเป็นความ
ไปทางด้านหลังดีไหมทางด้านหลังดีไหม
เท่ๆ cool ๆในแบบมินิมอลอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับลักษณะของเราอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเรียกได้ว่า
หรือไปทางด้านตรงนี้ดี ดูไปลำบาก
มีลักษณะ character ที่คล้ายๆกัน แล้วก็สะดวกด้วยครับที่สำคัญการใช้งานของมันดีมากเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วกัน เดี๋ยวเป๊ปซี่มาแจก
เหมาะกับทุกๆ คนเลยครับ ทุกๆ คนเลยทุกๆที่สามารถพาเราไปได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ครบถ้วนมาก
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำหรับผมนะเหมาะกับยุคปัจจุบันนี้ไม่มีสิ่งไหนเหมาะไปกว่าแล้วก็จริงๆฝากทุกคนครับไปร่วมสนุกกันได้นะ
ชุบชอบชุบชอบ นะ
จริง ๆ กิจกรรมเวลาจัดมาเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกกันเต็มที่เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายสำคัญคือความสุขของทุกคนแหละเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปร่วมกันแล้วก็ที่สำคัญเผื่อว่า
อีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นนะฮะสำหรับการมางานคือ
อาจจะได้มีความสุขร่วมกันในรูปแบบอื่นด้วยอย่างเช่นรถนะครับได้ไปใช้งานด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
power bank นั่นเอง ใครที่แบตใกล้หมดแล้ว
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทาง Honda ตั้งใจมากๆเลยเท่าที่ผมได้ร่วมทำงานด้วยนะครับยังไงก็มาติดตามได้นะครับทางช่องทางของทุกช่องทางของทาง Honda ไทยเลยนะครับ
แชร์กันนะครับ จ๋า พี่ไม่อาจจะฝ่าไปได้แต่เดี๋ยวพี่สัญญา ครับ